สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับแอ๋มนะคะ แล้วก็วันนี้แอ๋มจะมารีวิวเรื่องของ Eyeliner กันค่ะ เพราะว่าสาวๆ หลายๆ คนเนี่ยรู้สึกว่า Eyeliner มันคือส่วนที่สำคัญของการแต่งหน้าใช่ไหมบางคนก็อาจจะไม่ต้องลงรองพื้นก็ได้ อาจจะไม่ต้องปัดแก้มจัดๆก็ได้ อาจจะไม่ต้องเขียนคิ้วเข้มก็ได้ แต่ขาด Eyeliner ไม่ได้นะคะ วันนี้แอ๋มก็เลยจะเอา Eyeliner สุดที่รักในดวงใจของแอ๋มที่แอ๋มใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยหลากหลายแบบนะคะ เอามาให้ได้ดูกันว่ามีแบบไหนยังไงบ้าง แต่ก่อนจะไปดูนะคะ แอ๋มขอพูดถึงเรื่องของ Eyeliner นิดนึง Eyeliner นะคะเขาจะมีการแบ่งเป็นหลากหลายแบบเลยนะคะ ก็จะมีทั้งแบบเจลใช่ไหมก็จะออกมาเป็นรูปแบบของตลับนะคะ แล้วก็สามารถที่จะซื้อพู่กันแยกหรือว่าพู่กันที่เขาให้มาเนี่ยเอามากรีดได้นะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่อยากได้สีคมๆชัดๆเข้มๆนะคะ แล้วก็คนที่ควรหลีกเลี่ยงเนี่ยคือคนที่ตาตีแบบแอ๋มแบบนี้นะคะ หรือว่าตาค่อนข้างมันนั่นเองอ่ะพอแบบครีมนะคะเรียบร้อยไปแล้ว เขาก็จะมีการ adapt ออกมาทำเป็นแท่งด้วยนะ เดี๋ยววันนี้แอ๋มจะเอามาให้ได้ดูกันนะคะ ที่เป็นแบบเจลแต่ว่าเขาเอามาอัดเป็นแท่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะมาเป็นรูปแบบของดินสอค่ะ แบบดินสอเนี่ยก็จะ เป็นส่วนใหญ่จะเอามาเขียนใต้ตาใช่ไหมหรือว่ามือใหม่ที่ก็จะเอามาลองกรีดแบบ ชั้น inner หรือว่ากรีดเบาๆที่บนเปลือกตาเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะมาเป็นรูปแบบของน้ำค่ะ แบบน้ำก็จะมีทั้งแบบที่เป็นขวดยาวๆหมุนออกมา แล้วก็จุ่มๆตัวน้ำ Eyeliner แล้วก็มากรีดที่ตานะคะ หรือว่าอีกแบบหนึ่งคือเอามาทำเป็นแท่งไว้แล้วเรียบร้อย จะเป็นทั้งหัวพู่กันแล้วก็หัวเมจิกนะคะ ยังไงใครชอบแบบไหนเนี่ยก็เลือกสรรกันได้เต็มที่เลยนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวมาดูของแอ๋มกันดีกว่าว่าวันนี้แอ๋มจะเอาแบบไหนมาให้ได้ดูกัน แอ๋มก็ไม่คิดว่าของแอ๋มจะเยอะขนาดนี้นะจนพอจะมาทำคลิปนี้ก็เลย เอามานั่งรวบรวมนะคะ แต่ว่าก็ยังขาดไปอยู่สิ่งที่แอ๋มใช้ลืมหยิบมาให้ได้ดูกัน พออัดวิดีโอขึ้นมาแล้วพอมองเจ้ากองนี้ก็นึกขึ้นได้ว่าลืมตัวหนึ่ง แต่ว่าสำหรับอันนี้ค่ะ นี่แอ๋มรวบรวมมาทั้งเป็นแบบ glitter นะคะ สีน้ำตาล สีดำ แบบน้ำ แบบเจลแท่งนะคะ แล้วก็มีเป็น glitter stick ด้วยนะคะ อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ Eyeliner ซะทีเดียว แต่ว่าแอ๋มขอเอามารวบยอดกับพวก Eyeliner เลยแล้วกันจ้ะ มาเริ่มกันที่แบบไหนดี แบบเจลแท่งก่อนนะคะ ตัวที่แอ๋มใช้ก็คือยี่ห้อของ In2it นี่เจ้าสองตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะใช้จนเหลือกระจิตติดแค่นี้แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำแท่งนี้เป็นแท่งที่3ของแอมแล้วถามว่ามันดียังไงเจ้าตัวนี้เนี่ยพอทาแล้วเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะมันก็จะแห้งแล้วก็จะไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเป็นแพนด้า ถ้าบางคนใช้แล้วเป็นแพนด้าเนี่ยแปลว่าตาของคุณมันมากแต่แอมเนี่ยก็จัดว่าเป็นคนที่ตาตี่แล้วก็ตาค่อนข้างมันพอสมควรนะคะ ก็เลยแบบว่า จะต้องกรีดแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแต่ว่าเหมาะกับการกรีดตาล่างนะมันก็จะเข้มๆฟุ้งๆนะคะแบบวันนี้ ของแอมวันนี้แอมกรีดเป็นสีน้ำตาลของตาล่างนะคะก็จะ ได้แนวแบบฟุ้งๆแต่ว่าจะไม่แพนด้าเยอะมากนะคะ ที่บอกว่าไม่แพนด้าเยอะเพราะอะไรเพราะว่าบางคนซื้อไปใช้แล้วมันอาจจะมีแพนด้าแต่ว่าสำหรับแอมใช้แล้ว มันไม่เป็นแพนด้านะถ้าเกิดว่าเราแบบ ทาแป้งที่ขอบตาให้มันพอดีพอดีนะคะไม่น้อยเกินไปมันก็จะไม่เยิ้มเดี๋ยวมาดูสี ตัวนี้สีน้ำตาลค่ะก็จะเข้มอยู่เห็นไหม อันนี้คือไม่ได้ออกแรงนะเบาๆเท่านั้นนะคะเพราะว่าตัวเนื้อไส้ดินสอเนี่ย มันเป็นกึ่งเจลค่ะนี่ก็เลยจะเขียนง่ายอันนี้คือสีน้ำตาลก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มมากนะคะส่วนอันนี้สีดำ นี่ก็จะได้ดำเข้มแบบเข้มสนิทใครที่ชอบแบบเจลแต่รู้สึกว่ามันกรีดยากนะคะ แอมแนะนำตัวนี้ In2it สุดยอดมากๆแต่ว่าแบบเจลอีกแบบหนึ่งนอกจากที่จะยี่ห้อแบรนด์เนมแบบพวก MAC Bobbi Brown นะคะที่อันนั้นเนี่ยก็การันตีได้เลยว่ามันใช้ดีนะคะแต่ว่าทุกอย่างก็แล้วแต่เหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครเนี่ยก็จะต้องดูที่สภาวะผิวของคุณด้วยนะว่าคุณเป็นคนเปลือกตามันหรือเปล่านะคะ อีกแบรนด์หนึ่งที่แอมไม่ได้หยิบมานั่นก็คือโค้ด B ของ Into D ไม่ใช่ In2it ตัวนี้ของ In2it แต่ว่าโค้ด B เป็นของ Into D นะคะ Into D เนี่ย โค้ด B แห้งเร็วถึงแห้งเร็วมากเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยัง กรีดแบบยังไม่ค่อยเก่งมากเนี่ยแอมว่าอย่าเพิ่งใช้นะมาใช้ตัวนี้ก่อนจะแห้งปานกลางนะคะจะแบบ ต้องทิ้งระยะเวลาสัก30 วิอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแห้งแต่ว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยมันจะแห้งเร็วมากถ้ากรีดผิดเนี่ยถึงก็จะต้องลบรื้อใหม่เลยนะคะแต่ว่าวันนี้แอมลืมหยิบมาให้ดู ก็เลย นั่นแหละอัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะเอามาโชว์ให้ดูแต่โค้ด B เนี่ยจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งค่ะ อย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยแห้งเร็วมากเพราะฉะนั้นในตลับถ้าเกิดว่าตอนที่คุณกรีดเนี่ยคุณไม่ยอมปิดฝาเปิดฝาทิ้งเอาไว้มันก็จะแห้งเร็วพอสมควรเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ใช้โค้ด B แล้วก็จะเจอกันแล้วก็ส่วนแปรงที่เขาให้มาเนี่ย บางคนก็บอกดีบางคนก็บอกไม่ดีมันอยู่แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะแต่สำหรับแอมเนี่ยแอมรู้สึกว่าแอมใช้พู่กันข้างนอกที่แอมซื้อมาเองเนี่ย มันถนัดกว่ากับที่แอมใช้พู่กันที่เขาให้มานะคะ ต่อด้วย Eyeliner แบบน้ำ อ่ะไม่เอา เอาแบบดินสอก่อนดีกว่า หลายใจปะเอาแบบดินสอ นี่นะคะ เจ้าตัวนี้นอกจากที่แอมจะใช้ In2it แล้วเนี่ย แอมก็ใช้ของ Beautilicious หลายๆคนเนี่ยอาจจะบอก มันหาซื้อยาก สั่งตามอินเทอร์เน็ตได้นะคะ หรือว่าจะไปตามเคาน์เตอร์แบรนด์ก็ได้ เจ้าตัวนี้แอมได้มาจากเดอะมอลล์บางกะปินะคะ เข้าไปตรงโซน Beauty Hall ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้มาดูสีกันนะคะ นี่ ก็จะดำสนิทแต่ว่าจะต้องออกแรงนิดหน่อย ต้องออกแรงกว่าปกติ In2it นิดนึงนะคะ แล้วก็ แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะกรีดธรรมดาเนี่ย เราก็กรีดแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณอยากจะ blend ให้มันเป็นสีแบบเป็นสีสันออกมาเป็นดำๆ smoky eye อะไรเงี้ยค่ะ เจ้าแท่งนี้เนี่ยเขามีลูกเล่นอีกข้างหนึ่งมันเป็นแบบว่า เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ blend นะคะ เป็นสปอง เป็นฟองน้ำ แล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็ blend ถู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 เห็นไหมคะ สีเขาก็จะแบบ blend มีการถูก blend เป็นชั้นสีลงมานะคะ แบบนี้ นี่ อันนี้ไม่ค่อยถนัดนะ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่า ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าการทำ smoky eye ของคุณเนี่ยมันลำบากเหลือเกิน แล้วมันก็ไม่ค่อยดำ ถ้าเกิดว่าคุณใช้แบบ ที่เป็น eye shadow สีดำแล้วมันไม่ค่อยดำ สีฝุ่นมันไม่ค่อยเกาะ ก็เอาตัวนี้ลงก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาฝุ่นตามนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆราคาถูกนะคะ ลืมพูดถึงราคาของ In2it In2it ก็อยู่ที่ 200 กว่าบาท เจ้าตัวนี้ก็ 200 กว่าบาท 300 กว่าบาท ไม่แพงไม่แพง หาซื้อได้ ต่อมาเป็น Eyeliner น้ำค่ะ Eyeliner น้ำนะคะ จริงๆเนี่ย แอมใช้หลายตัวมาก มาจอริก้าก็ใช้แล้วก็มี แต่ว่ามันเพิ่งหมดไปค่ะ ก็เลยไม่ได้เอามาให้ลองให้ดูกันนะคะ ก็เลยได้2ตัวนี้มา ตัวนี้เนี่ยแอมมีมานานมากแล้ว ใช่บ้าง ไม่ใช่บ้าง แต่ว่าก็ใช้มาเป็น ตัวที่3ที่4ของเขาแล้วนะ Oh My Eye นะคะ ของ Into the House อ่ะ ให้มาดูก็จะเป็นแบบน้ำนะคะ แล้วก็ พอกรีดไปก็จะเป็นแบบนี้ ฟืด แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องรอให้แห้งหน่อยนะคะ เขาแอมรู้สึกว่าสำหรับตัวแอมนะ เขาจะแห้งช้ากว่าปกติหน่อยนึง แล้วก็ พอแห้งเนี่ยก็จะติดอยู่ทนมากค่ะ แต่ เขาจะดูแบบเป็นแผ่นๆ แล้วมันจะเป็นเลื่อมๆอะไรเงี้ย บางคนอาจจะไม่ชอบ ซึ่งแอมก็จะใช้บ้างเป็นบางครั้ง แล้วก็ จะไม่ได้ใช้ทุกวันซะทีเดียวนะคะ ช่วงนี้มาเหอของใหม่ค่ะ กับ Lifeford พอดีว่ามีพี่ช่างแต่งหน้าที่แอมรู้จักเขา เอา Lifeford มาให้เขียนมาให้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบอะแบบสีมันดำสนิทดีแล้วก็กรีดง่ายนิ่ม แล้วก็เส้นก็จะไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปก็เจ้าตัวนี้แหละค่ะ ฟืด เห็นไหมคุณผู้ชมดูนี่ มันก็จะดำสนิทเลยนะคะ สังเกตได้ว่า มันดำกว่า Oh My Eye ของ In2D ก็เลย love ตัวนี้มากแล้วซึ่งตอนนี้แอมก็กรีดอยู่ นี่นะคะก็จะบังคับเส้นได้ง่าย เพราะว่าหัวพู่กันเขาเนี่ยค่อนข้างนิ่ม ราคา เจ้าตัวนี้แอม ฝากเพื่อนหิ้วเข้าค่ะ ก็เลยได้ราคาแบบ100 กว่าบาท แต่ว่าเจ้าตัว Lifeford ก็ฝากพี่ช่างแต่งหน้าคนนั้นซื้อ ก็เลยได้ราคาที่เป็นแบบว่าต้นทุนที่เขาแบบซื้อตามคลังของอะไรเงี้ยก็100 กว่าบาท100 กว่าบาทกว่า190ได้แต่ถ้าเกิดซื้อที่เคาน์เตอร์ก็ราคาไม่ได้ต่างกันมากค่ะก็แค่200 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คือว่าตอนที่แอมฝากเขาซื้อเนี่ยเพราะแอมไม่รู้ว่าเคาน์เตอร์อยู่ที่ไหน ก็เลยฝากเขาซื้อไปเลยแต่ว่าก็มาเจอตอนที่ ได้เจ้าตัวนี้มาคือ The Mall บางกะปิ มีอยู่อ่ะต่อมาเป็นพวก glitter นะคะ glitter เนี่ย แอมจะอย่างที่บอกว่าจะมีตัวหนึ่งที่เป็น stick ที่เป็นเนื้อครีมแต่ก็เอามารวมใน section นี้แล้วกัน ตัวแรกเลยกับ Teardrop ค่ะ ของ In2D นะคะตัวนี้ก็ไม่ต้องบอกคุณสมบัติหรอกเนอะหลายๆคนก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วเขาก็จะเป็นสีขาวๆมุกๆนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นมากมันจะเป็นเลื่อมๆ เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะที่จะเอามาแปะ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 บนเปลือกตาให้มันตามดูวิ่งวิ่งวิ่งหรือว่าเอามาทาใต้ตานะคะเป็นประมาณแบบว่าหัวตากึ่งๆจะเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็น glitter เบาๆส่วนเจ้าตัวนี้ นี่ ก็ เป็น stick แบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นของ Etude House ค่ะ Eye Stick Bling Bling นะคะ ก็ วิธีใช้ก็แค่ถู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 อย่างเงี้ย มันก็จะออกเป็นสีขาวมุกเห็นไหมคะเจ้าตัวนี้แอมจะใช้หลังจากที่ลงพวก คอนซีลเลอร์ หรือ primer นะคะทั้งเปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่างก็จะถูแค่ตรงหัวแล้วก็ใช้มือเนี่ย tap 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 เป็นการ blend เขานะคะแล้วก็ใต้ตาก็จะทาแบบนี้แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทาระหว่างวันได้นะคะไม่ตกล่องแล้วก็จะไม่หนึบหนับอะไรมากมาย นี่ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น Eyeliner ที่แอ๋มใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เอามาฝากกันให้ได้ดูกัน แต่เพิ่งสังเกตว่าวันนี้ ผมฟูมาก กำลังจะออกไปข้างนอกแต่ว่าคงได้ทำผมใหม่แน่นอนนะคะ แต่ว่ายังไงก็คราวหน้าจะเอาอะไรของเล่นแบบไหนที่แอ๋มใช้อยู่ มารีวิวให้ได้ดูกัน ไม่ใช่รีวิวสิ อาจจะเป็นการเห่อเล็กๆนะคะ แล้วก็อาจจะรีวิวเล็กๆน้อยๆแบบนี้ รอติดตามได้นะจ๊ะ คราวหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ